สวัสดีจ้า เพื่อนๆรู้ไหมจ๊ะว่าผักสวนครัวคืออะไร ระหว่างพืชที่รับประทานได้ หรือพืชที่ใช้ในการประกอบอาหาร ใช่แล้วจ้า ผักสวนครัวไม่ได้เป็นเพียงพืชที่กินได้เท่านั้น แต่มันคือพืชที่ปลูกเพื่อนำมาใช้ในการประกอบอาหาร โดยเราสามารถแบ่งตามลักษณะของส่วนต่างๆ ที่นำมาประกอบอาหารได้ห้าประเภท ได้แก่ ประเภทที่ใช้ใบและลำต้นในการนำมาประกอบอาหาร ประเภทที่ใช้ผลในการนำมาประกอบอาหาร ประเภทที่ใช้ฝักในการนำมาประกอบอาหาร ประเภทที่ใช้ดอกในการนำมาประกอบอาหาร และสุดท้ายคือ ประเภทที่ใช้หัวหรือรากในการนำมาประกอบอาหาร เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เรามาช่วยกันแยกประเภทของผักสวนครัวเหล่านี้ใส่ตะกร้ากันดีกว่า ผักบุ้งกับผักชีอยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ถูกต้องจ้า ผักบุ้งกับผักชีเราใช้ใบในการนำมาประกอบอาหาร แล้วมะเขือเทศกับแตงกวาล่ะอยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ใช่แล้วจ้ามะเขือเทศกับแตงกวาเราใช้ผลในการนำมาประกอบอาหาร ถั่วฝักยาวกับถั่วลันเตา เพื่อนๆคิดว่าอยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ
Wow!
เก่งมากจ้า ถั่วฝักยาวกับถั่วลันเตา เราใช้ฝักในการนำมาประกอบอาหาร ดอกแคกับดอกกะหล่ำอยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ถูกต้องจ้า ดอกแคกับดอกกะหล่ำเราใช้ดอกในการนำมาประกอบอาหาร และสุดท้ายแครอทกับกระเทียม เพื่อนๆคิดว่าควรอยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ เยี่ยมไปเลย แครอทกับกระเทียมเราใช้รากหรือหัวในการนำมาประกอบอาหาร เพื่อนๆเก่งมากเลยจ้า แต่เอ๊ะ แล้วถ้าเราจะปลูกพืชผักสวนครัว เราควรเริ่มจากอะไรก่อนนะ ระหว่างการเตรียมดินหรือการเพาะเมล็ด ถูกต้องแล้วจ้า ถ้าเราต้องการจะปลูกพืชผักสวนครัว เราจะต้องเริ่มจากการเตรียมดิน ถ้าอย่างนั้นเราไปช่วยกันเตรียมดินดีกว่า ขั้นตอนแรกเราต้องช่วยกันกำจัดวัชพืช รวมถึงไข่แมลงต่างๆ และโรคพืชที่อยู่ในดินออกให้หมด โอ้โห ฟังดูยากจัง แต่วิธีการไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะจ๊ะ แค่เพียงเพื่อนๆพรวนดินและตากทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน แค่นี้ดินของเราก็จะปราศจากวัชพืช ไข่แมลงและโรคต่างๆแล้วจ้า ต่อไปนำดินมาใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับปลูก หรือถ้าเราจะปลูกในแปลงเพาะ เราก็ทำการใช้จอบพรวนยกแปลงให้สูงขึ้นจากผิวดินประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว และกว้างประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่ง เมตรยี่สิบ เซนติเมตร ส่วนความยาวนั้นดูให้เหมาะสมกับลักษณะของพื้นที่ของเราเลยจ้า จากนั้นนำปุ๋ยใส่ลงไปในดินให้ทั่ว แล้วคลุกเคล้าให้ดินและปุ๋ยเข้ากัน แต่เอ๊ะ เพื่อนๆคิดว่าเราควรเลือกใช้ปุ๋ยอะไรดีนะ ระหว่าง ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยเคมี ใช่แล้วจ้า ถ้าเราอยากมีสุขภาพดี เราควรเลือกใช้ปุ๋ยธรรมชาติอย่างปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก เพราะปุ๋ยเหล่านี้จะไม่มีสารตกค้างในร่างกายเหมือนปุ๋ยเคมี อีกทั้งยังไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะจ๊ะ เย้ คลุกดินเสร็จแล้ว เอาบัวมารดน้ำให้ดินชุ่มกันดีกว่า แค่นี้ดินของเราก็พร้อมสำหรับการเพาะผักสวนครัวแล้วจ้า ก่อนจะลงมือเพาะ เพื่อนๆทราบหรือไม่จ๊ะว่า ผักแต่ละชนิดมีวิธีการขยายพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันนะ มาลองทายกันเล่นๆดีกว่า เพื่อนๆคิดว่าผักบุ้ง พริก มะละกอ ใช้การขยายพันธุ์โดยวิธีการใด ระหว่างการเพาะเมล็ดหรือการแยกหน่อ เก่งมากจ้า ถ้าจะปลูกผักบุ้ง พริก มะละกอ เราจะต้องทำการเพาะเมล็ดเสียก่อน ซึ่งการเพาะเมล็ดนั้นมีตั้งแต่การเพาะเมล็ดแบบต้นเดียว ที่เราสามารถเพาะใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลย โดยการนำดินใส่แล้วโรยเมล็ดลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เมล็ด จากนั้นนำไปวางไว้ในที่ร่มแล้วค่อยรดน้ำให้ชุ่มทุกเช้า หรือหากเพื่อนๆต้องการต้นกล้าหลายๆต้น ก็สามารถเพาะเมล็ดในกระบะ โดยการหว่านหรือโรยเมล็ดให้ทั่วกระบะ แล้วใช้ไม้ปาดหน้าดินกลบเมล็ด จากนั้นใช้แกลบ ฟาง หรือหญ้าแห้งคลุม และรดน้ำให้ชุ่มทั่วกระบะ แต่หากจะเพาะเมล็ดในแปลง ให้ทำการย่อยดินให้ละเอียดเสียก่อน จากนั้นจึงหว่านเมล็ดให้ทั่ว แล้วใช้ไม้ปาดหน้าดิน กลบเมล็ด เสร็จแล้วนำแกลบ ฟาง หรือหญ้าแห้ง มาคลุม แล้วจึงรดน้ำให้ชุ่มทั่วแปลงเพาะ แล้วถ้าเป็นขิง ข่า หัวหอม กระเทียม เพื่อนๆคิดว่าเราจะขยายพันธุ์โดยวิธีการใดจ๊ะ ใช่แล้วจ้า เราจะใช้การแยกหน่อ หรือหัว ซึ่งวิธีการนี้นอกจากจะทำให้พืชไม่กลายพันธุ์แล้ว ยังสามารถทำได้ง่ายและรวดเร็ว อีกทั้งพืชยังเจริญเติบโตได้ดีกว่าการเพาะเมล็ดอีกด้วย วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะ แค่ใช้มีดตัดหน่อหรือหัวของพืช ที่เราเลือกออกมาใส่ลงในดิน จากนั้นก็กลบให้แน่น หมั่นดูแลรดน้ำให้ชุ่มชื้น แค่นี้หน่อของพืชก็จะค่อยๆงอกออกมาแล้วจ้า เมื่อต้นกล้าของเราแข็งแรง พอที่จะนำไปแยกปลูก เราก็ย้ายต้นกล้าออกจากภาชนะหรือแปลงเพาะ แล้วนำไปปลูกลงในแปลง ต่อไปก็ทำการขุดย้ายต้นกล้า โดยให้มีดินเก่าติดรากมาด้วยนะจ๊ะ หย่อนต้นกล้าลงในหลุม เกลี่ยดินแล้วกดรอบๆโคนต้นให้แน่น จากนั้นรดน้ำให้ชุ่ม เราควรใช้บัวรดน้ำ เพราะต้นกล้าของเรายังเล็ก และไม่แข็งแรง หากเราใช้สายยางซึ่งมีน้ำแรง จะทำให้ต้นกล้าของเรากระเด็นออกมาจากดินได้ เมื่อย้ายต้นกล้าเสร็จแล้ว เราควรทำเพิงบังแดดให้ต้นกล้าของเราด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง ไม่ใช่เรื่องยากเลย แถมยังได้ประโยชน์หลายอย่างอีกด้วย วันหยุดที่จะมาถึงนี้ เพื่อนๆมาลองปลูกผักสวนครัวกันนะจ๊ะ เพราะนอกจากเราจะมีผักที่สด สะอาด ปราศจากสารเคมีไว้รับประทานเองที่บ้านแล้ว แถมยังได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดสตางค์ในกระเป๋า หรือไม่แน่นะ ใครที่ปลูกเก่งๆ อาจจะนำไปขายได้เงินมาไว้เป็นทุนการศึกษาอีกด้วย